คืออย่างนี้คุณผู้ชมครับน้องกลาวเนี่ยนะครับเป็นห่วงคุณแม่เนื่องจากว่าคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
แม่เนี่ยบอกว่า ผ่าตัดมา จะทั่วตัวอยู่แล้ว
ครับ
ตลอดชีวิตคุณแม่ผ่ามา7
ใช่
ครั้งแล้ว
โอ้โห
เรียกว่าเกือบทั้งตัวล่าสุดนี่ผ่ากระดูกสันหลัง ก็เหมือนจะ
อืม
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นคุณผู้ชมไปหาหมอตาเจ็บตายังไงก็แล้วแต่ไปตรวจหมอบอกเอ้าผ่าให้ผ่าตาด้วยเพราะว่าตาเป็นต้อ
ครับ
แล้วก็เจอแบบนี้มาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และมีแม่ชีทัก
ใช่ค่ะตั้งแต่
<laughs> แม่ชีทักบอกว่าที่คุณแม่เจอแบบนี้เป็นเพราะกรรมเก่า
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดผมฟังกลางๆกรรมเก่าก็คือว่าอดีตเราเคยทำยังไงทุกคนนะคุณผู้ชมโรค ที่เป็นเบาหวานความดันต่างๆก็มาจากกรรมเก่าทั้งนั้นนะครับก็คือกรรมในที่เรากินตรงนี้กินไม่ดีไขมันมันพอกก็เลยส่งผลต่ออนาคต
ครับ
นั่นคือกรรมเก่าอยู่แล้วในมุมมองผมนะทีเนี้ย
ครับ
น้องกลาวถามแบบนี้คำถามคืออะไรครับน้องกลาว
อยาก <coughs> หนูอยากถามว่าเมื่อไหร่คุณแม่ค่ะจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้หรือว่าที่คุณแม่เป็นมาทั้งหมดเพราะว่าคุณแม่เขาทำงานหนักค่ะ
อ๋อเป็นเพราะว่าทำงานหนักหรือว่าเป็นเพราะว่ากรรมเก่า
ใช่ค่ะ
คุณแม่น้องอายุเท่าไหร่ลูก
แม่อายุ61ค่ะ
อืมห่างกับหนูเยอะมากเลยนะคะ แต่คุณแม่เป็นคนลำบากมาตลอดทั้งชีวิตเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะแม่มีลูก ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่สบายแกก็ไม่คิดอยากจะหยุดที่จะต้องทำงาน
ใช่ค่ะ
แล้วแกก็เป็นคนทำอะไรไวๆ แล้วก็ฟ้าฝนแดดอะไรเงี้ยแกก็ไม่กลัวถูกไหมลูกเห็นพี่เห็นแม่ตากฝนเห็นแม่ทำงานกลางแดดแกก็ทำอะไรประมาณเนี้ยกราว คือสิ่งที่พี่เรนนี่มองเห็นจากตัวตนของคุณแม่นะคะ ถ้าถามว่ากรรมเก่ามีใช่ไหมก็ใช่ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่แม่เป็นเนี่ย ล้วนๆเลยคือเรื่องของการที่คุณแม่ไม่ดูแลสุขภาพจริงๆค่ะ
อื
อืม
ม
เพราะว่าคุณแม่ทำงานแบบบางทียกของหนักเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ คือคุณแม่ไม่ค่อยได้หยุดพักอะไรในร่างกายมนุษย์เลยมนุษย์เราก็เหมือนหุ่นยนต์อ่ะพี่
ครับ
ถ้าไม่ทำงานแบบถ้าไม่หยุดพักร่างกายก็พังได้นะคะ
ทำงานไม่มีเวลาพักให้ร่างกายเนาะ
ใช่ ค่ะ
เคลียร์ไหมครับน้องกลาว
<laughs> อาจารย์คะอยากถามว่าเออแม่อะค่ะมีลูกอีกคนนึงคือแบบ คือว่า เหมือนกับแม่เขาเคยหลุดอะค่ะแล้วน้องเขาไปเกิดหรือยังคะ
ไม่ได้อยู่แล้วค่ะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่กราวต้องทำให้คุณแม่ได้คือการแผ่บุญกุศลให้กับคุณแม่ โดยการเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีที่เกิดทุกครั้งนะคะ ถึงคุณแม่จะไม่สามารถทำบุญได้เยอะแยะมากมายน้องกราวมีเวลาน้องกราวสวดมนต์ไหว้พระให้คุณแม่ได้นะคะ
ค่ะ โอเค
ช่วยคุณแม่อีกทางหนึ่งเพราะที่ผ่านมาคุณแม่ไม่ค่อยทำบุญให้เจ้าของกายสังขารเลย ดังนั้นต่อจากนี้น้องกราวเนี่ยต้องทำบุญให้กับเจ้าของกายสังขารคุณแม่แต่ถ้าอยากให้คุณแม่ดีขึ้นพี่เรนนี่แนะนำให้ทำบุญให้คุณแม่เป็นเวลา30วันโดยการใส่บาตรทำได้ไหมคะน้องกราว
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
น้องกราวอย่าเพิ่งรับปากพี่เพราะน้องกราวเป็นคนนอนดึก เวลาการตื่นเช้า
อุ้ย
โหดอ่ะจันเลนโหดอ่ะ
พี่ให้เวลา30วันเวลาน้องต้องตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตรเดี๋ยวน้องก็จะต้องผัดวันประกันพรุ่งอีกดังนั้นถ้าจะรับปากอะไรก็ต้องมั่นใจไว้ก่อนนะคะ ถ้าคิดจะทำเพื่อแม่ได้ก็ทำและที่สำคัญข้อสุดท้ายคุณแม่น้องมีกรรมเรื่องปลาดังนั้นพี่อยากให้น้องกาวไปปล่อยปลาให้คุณแม่หรือพาคุณแม่ไปปล่อยปลานะคะ
โอ้ ปล่อยปลาเยอะไหมคะหรือว่า
เอาตามที่หนูไหวตามที่หนูสะดวกจะตัวสองตัวก็เอาเท่าที่หนูไหวได้เลยลูก
สะดวก
โอเคค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นอนให้เร็วแล้วตื่นให้เช้านะคะกราว
ปกตินอนเช้าตลอดค่ะ
อ๋อก็สบายเขานอนเช้าไงเขาไปใส่บาตรเลย
นอนเช้าเขายังไม่ต้องนอนแล้วเขาก็ไปใส่บาตรก่อนแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะคะเช้าของหนูเนี่ยกี่โมงลูก
ค่อยนอน
ก็สัก9 โมง10 โมงค่ะ
นอน9 โมง 10 โมง
ทำงานอะไรอะครับทำไมถึงนอนเช้าอะครับ
ตอนนี้ก็แบบเหมือนกับกำลังจะทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะแบบเครื่องประดับอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมถึงนอนเช้าอะครับ
ก็เลยแบบ
นอนสายแล้วนะพี่
หนูเรียน หนูเรียนเกี่ยวกับแบบศิลปะมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบนอนเช้าเป็นเรื่องปกติ
คือผมคือลุงขอแนะนำนะเพราะว่า เวลาทำธุรกิจอะครับเวลาทำธุรกิจอะเขาไม่ได้โทรมาตีหนึ่งตีสองนะครับนอกจากเป็นไป confirm มาตีหนึ่งตีสองหมายความว่าไลฟ์สดขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
บางคนที่นอนผิดเวลาเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย ยากนะ
น้องเขาทำงานศิลป์ด้วยหรือเปล่าคะ
มันก็เป็นข้ออ้างอะว่าต้องจิตว่างก่อนคุณก็ต้องจิตว่างสะดวกอะ
ใช่ค่ะ
มันมีความอินตอนนั้น
ไม่มันมีผมมีปัญหากับหลายๆคนประเภทว่า ไม่นอนกลางคืนอะ
มื้อเย็นพี่กินอะไรมา
มื้อเย็นก็
เครื่องดื่มโอยัวปะเนี่ย
มีคนซื้อ อะไรนะ
ครัวซอง
โคซองมาฝากอันหนึ่งจบ
ข้อสอง
พี่กินไปแค่อันเดียวปกติพี่กินสองไง
ไม่จริงๆไม่แต่จริงอ่ะมันสำคัญเวลาคือถ้าจะทำธุรกิจปกติอ่ะ
ค่ะ
มันนอนแบบนั้นไม่ได้อ่ะ
นอนสายเลยนะนอน 9 โมง
แต่จะติดต่อใครเอาพี่สมมติพี่จะทำกล่องใส่
พี่กินโรตีมาใช่ไหม
เฮ้ยนี่เป็นซีเรียส
เหวี่ยงเยอะมากเลยเหวี่ยงน่ะ
มันต้องวางแผนนะทำธุรกิจมันเล่นไม่ได้ไงเพราะมันต้องติดต่อคนถ้าทำคนเดียวถ้างานวัดวาดเป็นภาพอาร์ตวาดคนเดียวแบบภาพวาดศิลปะอันนี้โอเคอันนี้ คุณวาดเมื่
อ่าอ่า
อผลงานออกมาดีหรือทำเพลงคนเดียวแต่ถ้าต้องทำธุรกิจที่ต้องติดต่อคนอ่ะอันเนี้ยจะเหนื่อยหน่อย
อ่าอ่า
เพราะคนเขาก็ตื่นกลางวันกันแล้วนอนกลาง
อ่า
ถูก
คืน
ใช่
คือพี่จะบอกว่าถ้าน้องนอนแบบนี้บ่อยๆอ่ะ ในร่างกายของน้องโดยเฉพาะก็ระบบขับถ่ายของน้องจะมีปัญหาไง
ค่ะ
อืม แล้วท้องไส้น้องอ่ะมันก็จะไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาแล้วท้องไส้น้องจะปั่นป่วนแล้วน้องก็จะปวดไมเกรน
มีปัญหาเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ที่เธอ
จริงไหมคะ
ค่ะ
จริงไหมคะน้องกลาว
จริงค่ะ
อ่า
แล้วสายตาน้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคุณแม่เพราะน้องมีความดันที่ตาซึ่งตาน้องจะแบบ สายตาน้องจะแย่จริงๆนะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้แบบตามันแบบ เบลอเบลอ
เอา
เขาน้อง
กลาว ไม่มีเหตุผลต้องนอนดึกแล้วล่ะไม่ต้อง
ค่ะ
นอน
นอนเช้าล่ะ
นอนสาย <laughs> 9 โมง
ต้องคือพักผ่อนตามเวลานาฬิกาชีวิตเนาะ
นอน นอนกลาง
ค่ะ อาจารย์คะหนูอยากถามว่าที่หนูมีแบบมีผีไหมคะแบบว่า
อ๋อถ้าขายของต่างประเทศไปไม่ได้
อะไรนะครับน้องกลาว
มัน มันเคยมีคนทักว่าที่บ้านเป็นทางผีผ่านนะคะหนูไม่รู้ว่าจริงไหม
แต่ที่บ้านก็เป็นทางสามแพร่งจริงๆไม่ใช่หรอคะ
ถามให้
สามแพร่งไหมล่ะ
ไม่ใช่นะคะเป็นอยู่ประมาณทางโค้งอะค่ะ
ทางโค้ง
นั่นแหละค่ะเขาเรียกทางสามแพร่งเพราะว่า
อืม
อันนี้บ้านหนู
ทางโค้งอืม
แล้วมันก็มี ไอ้ฝั่งตรงข้ามแล้วทางมามันเป็นทางโค้งทางหัวมุมซึ่งมันก็จะมีสวนกันไปสวนกันมาได้แล้วมันก็จะมีแบบข้างๆที่เป็นซอยบ้านหนูอะไรสักอย่างประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นทางผีผ่านอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่หนูไม่ต้องกังวลใจคือถ้าหนูหมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางตลอดแต่หนูต้องไหว้เจ้าที่ประมาณช่วงสายๆไง เอาเป็นว่าใส่บาตรก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวดีเองค่ะลูกนะ
ใส่บาตรนี่คือต้องใส่แบบติดกันทุกวันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แต่พี่ไม่อยากให้หนูอ่ะเวลาไปใส่บาตรแล้วหนูจะหลับไงลูกหนูจะไม่มีเวลากำหนดจิตและอธิษฐานกรวดน้ำให้กับพระแม่ธรณีไงคะ
โอเคค่ะหนูจะเปลี่ยนเวลานอนใหม่
น่ารักมากค่ะน้องกราวขอบคุณมากค่ะ
เฉียบ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ